อันนี้เขาจะปิดหรือเปิดเลย
เปิดเปิด
บ่ให้มันดันแห้งออกข้างใน หรือมันใช้อากาศเข้าไปรอ
น้ำมันที่อยู่ใน ในในเกียร์ข้างใน
น้ำมันเกียร์นะ
มันหล่นลงมาถ้านอนตะแคงมา ต้องคว่ำลง
ก็บอกแล้วบัดนี้
ครับ
อืมฟันดาบ หักเลย
กีบเบอร์ศูนย์ศูนย์นั่นวะกีบ
One hour later.
ข้างหลังมั้งอย่าง
เครื่องหมานแท้ ตื้นๆตื้นๆ
ตื้นๆนะ
จุดแปดป่ะ ที่เบอร์หนึ่ง มันอะไร
ตัวนี้เพิ่ง ว่าจมวะ
บ่
หลัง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  อืมนั่นเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
One hour later.
ไอ้จ้า โอ้ลุ้นพอดี อ้า เมื่อกี้ขุดดินไว้แล้วครับเตือนหนึ่ง
เพื่อนมันแข็งบ่พี่ทั้งท้องมัน
จู้
ตู้เบรกจึ๊ก
มันเป็นหยังเนาะ
หยังน้อย
เพื่อนนะรู้อยู่แต่ว่า มันเป็นยางเบิดไง
โอ้ไม่ได้ซื้อ
ไอ้โตรู้ป่ะมา
มันไปแคมป์ตัวมัน
เพื่อนน่ะไอ้บันแห้งน้องมาแม่แล้ว
เปิดสูตรปวดมัน
ผมรับออกไป
ตกใจ
มันง่าย
มันดูด
มันง่าย
ดูด เบิด
แห้งยิ่งมุ่น
เขา
คนหนาดิศรีลังกา
อ๋อ ว่างย่าง
ยังยังไง
มีผ่าเสร็จป่ะล่ะ
โมมีแล้ว
กับผ่าทุ่งอะไร นี่กระดาษใส่นี่
หัวเทียนเอามาสเปรย์อยู่อะ
ไม่กว่า
ฮะ
ฟ้าไม่
เออเออ เข้าไปเอาแพร่ปลาแก้วทั้งผุนกันเลยครับ นิดนึงนิดนึง พอพอพอครับครับ
มาแล้วป่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โคตรลึก
ทิ้งเลย
ถึงแล้ว
ก็หรอ สมอเลย มาเม่ บายบายหน่อย
โอ้เก่งมากนึกว่าจะนุ่มเหมือน
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
สงสงกรานต์เราก็เอาน้ำ
พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดนึง น้ำมันล้น
เห็นหรือยังโทรศัพท์น่ะ เหมือนไปเที่ยวทะเลเลยเนาะ
ลืม ลืมเปิดคลายจุกน้ำมันตรงนี้ น้ำมันมันเลยดันย้อนสายไปขาคาบู น้ำมันท่วมก็เลยจบทริปเร็ววันนี้ ลูกพี่เลยมาล้างเรืออยู่บ้าน <laughs> ถึงกับใจออกกันเลยทีเดียว
กลัวมีปัญหากลางน้ำแล้วจะจะจะซวยกัน
อืม เอาสักสามขวดไปเลยนะครับ
เอาเหล้าเลยเบียร์ครับ
เอาเบียร์ซะ
พี่เอาไปรับครูจอยหน่อยพี่
เอาตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรือไปก่อนน้ำมันมันหล่นเต็มพื้น เดี๋ยวยางพวกตะเข็บยางอะไรมันจะเปื่อยก็เลย จบทริปไปก่อนกระสูบฝูงวันนี้ก็จบเท่านี้แหละอ๋อลืมอย่างหนึ่งลูกพี่คันคันหัก ฟันดาบ ฟันดาบคันตัวเอง
สังเวยตัวเอง
เอาโอเคครับค่อยเจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ